แล้วก็ไปทำงานนั้นแทนเหรอ
บอกไอ้หนวดมากินเหล้าดู
ฮะ
เออออยบอกว่าบอกไอ้หนวดซอมากินเหล้าเนี่ย
52นะ ไม่ได้ทำไปช่วยงานพี่จิม
ตอนนี้อยู่ใส่
ถ้าเราไป
เฉย
หนูอยู่หอหนู
แล้วมีเด็กหนูไม่มี
ทำเป็นพาร์ทไทม์
บออันก่อนสิเอิ้นเลาหนวดน่ะหมู่เลามาเม้นใน TikTok ว่าไอ้หนวดว่าซั่น
ทำไมได้มาจอดตรงนี้
หึ
ทำไมได้มาจอดตรงนี้
ที่ใหญ่ต้องหามารับเลยเนาะ
ไปกินเหล้าน้ำซุปนี่
ก็ฉันนอน
ที่ได้มาสอบพี่
หาอยู่สามเผาติ
ฮะ
แฟนมันมา
ผ่านมาเจอครับพี่เอ้ยเบียร์อีกแล้วเบียร์เอ้ยมื้อนี้ไปพ้อ
ปัญญา ปัญญามีเรื่องว่าพื้นคนนี่ตัวหาย ตัวหายว่ามีแต่แนวหลับอย่างเดียวเลย
แน็กไปพ้อพงไปพ้อไอริโอพร้อมเบียร์
เอาไม่ฉันถามก่อนว่า ตี 5เขายังไม่ปิดเลยเหรอ
ร้านไอ้หนวดนะ
แล้วพากันนั่งกินกันเฉยๆ
ไม่ไผ่เนี่ย
จะหลายคนอยู่บักกอบ บักสอเมียบักสอ
พ่ออยู่ไสพ่ออยู่ร้านวูบเบอร์ลิน
แล้วก็เด็กเสิร์ฟอยู่ร้าน
ที่อย่างนี้ไม่ชวนฉันเลยนะ
ก็อยู่ที่แบงค์
ส่วนอะไรจ้าส่วนอะไรจ้าวัดเนาะ
เอ้าเป็น กูว่าอยู่ว่าใคร
โอ้ถ้าเป็นจำกันบ่ได้เป็นตาเสียใจ
อ๋ออ้อยขอโทษได้ไหมล่ะสาวออย
เช็ดน้ำตากันมือแรกเขามือแรกยังทักเราอยู่เช็ดน้ำตาก่อน
เฮ้ยขอโทษได้ไหมล่ะ
ฉันนอน
แต่เสียใจว่ะ
เอ้ยไปเที่ยวกันมาเหรอ
มีมากเลย
ไปเที่ยวไหนมา
บู
วูบ
ถ้าฉันไปเธอต้องเลี้ยง
เอาไปบุ๊ก
น้องก็ไปมาลูกค้าเอิ้นแล้วก็มาวูบ
เราฉัน
จะมาตอนไหนก่อน
ต่อแล้วก็มานี่
นี่
ไปอยู่บ่
เวลาเจอตู้
ไปสามเผาอยู่บ่
บ่ถึงคัก
เอาหอดเรื่อง
เอี้ยนทีม
ว่าไปแล้ว
มาหับซะ
คอยแล้ว
อืมไปบ่ไหวบ่ไอ้แบงค์มาหับซะ
เอี้ยนันทีมคอยละ
โอ้เป็นไร
ใส่ชุดใช่ไหมคะไปเที่ยวมาค่ะมีแสนหมด
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
กิน
แสนวะ
อินเออ
ไว้บ่ล่ะ
ทำไมเออเห็น hurt กันอยู่เป็นอะไรกันเดี๋ยวนี้
มัน ไปกับคนใหม่อ่านร้านแล้ว
อืมต้องไปหาร้านแล้ว
ไม่อ่าน
<laughs> คักกว่าอาลาด
หาอะไรกินกันด้วยได้หลังกัน
อีหลี
นี่
นะมันเป็นยังไงวะ
พี่แบงค์หนึ่ง
ตายลงหัน
พี่แบงค์สอง
วาสนาผู้ใดดอกบ่มีดอกมีแต่เวรกรรม
เออไอ้แบงค์ จำได้บ่นี่พี่ฟ้านี่
ขอนั่นจะคำเลย
ต้มไม่หมดเอามานี่เลย
มาใส่เหรอ
ผู้ใดเนี่ย
เด็กโออิชิไง
คือสิฮู้
เด็กโออิชิเฉย
เป็นไทย บักปอนมามามา
พี่แฟรงค์อ่ะ
ซอยปอนซอยจิน
เลิกไปตั้งนานแล้วจนมีแฟนใหม่เรียบร้อยแล้ว
มาไหมปอนซอยจิน เมื่อคืนผ่าน
ไม่น้องฟ้าแฟนผู้จัดการนี้หรือเปล่า
ผ่านใจอู้
โอ้ย
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
เขาสนิทกันพูดไปเรื่อย
เออ
อ้าวเหรอ เอาเห็นพี่นิกพูดไง
<laughs> อย่าว่า
เฮ้อ
ฮะ ยิ่งพี่นี้พูดยิ่งเป็นไปไม่ได้พี่นิกแกมีเด็กของแกอยู่
โอ้ ไอ้นี่บ่แม่นอันเขาเอิ้นหยังวะอวตารตัวของฮาเน็ตโอ้จากผู้ใดต่อผู้ใดว่า
<laughs>
อืม
ซั่น
เรียนก่อตันสุลต่าน
เออ
เออสุลต่านอวตาร
จำน้องได้บ่ได้เสยโอ้ยก็ให้เบิ่งโปรไฟล์แห
<laughs> อวตารเลย
ลงเลยอวตารเลย
น่ หาหลับหานอนเด้อมื้อนี้หยุดงานก็สินอนยากแหน่
เดี๋ยวพี่ขับรถ
ไม่ตัวเองอ่ะอยู่กับเมียใช่ไหม
นี่
พี่ก็เปิด กล้องนะพี่เปิดกล้องนะตอนนี้นะ
<laughs> ที่เปิดกล้องหน้าติ
งอนว่ะไปจีบสาวพันธุ์ใช่ไหม
<laughs> โอ้
สนใจแล้วผู้ใดจีบเบิดละใคร
ดูจีบไปก็ได้ขอบ่แม่นคนนี้ได้บ่
เอออย่าเอาอีนี่เดี๋ยวบอมันสีมาไหนหำเนอะอย่าไปเอามัน
มีคนสั่งแท้
เอาค่ะที่บ้านก่อนไปเฮ็ดงานน่ะ
อีหลีอย่าไปเอากับมันอีหลีมันสีกับกัน อุ้ยมันทำงานอยู่วูฟแล้วมันไปเย็ดมั่วแม่แล้วเขาถ่ายคลิปเมียเขาประจาน
ปิดไมค์ก่อน
เชี่ยอะไรมาก
ปิดไมค์อยู่ไสปิดไมค์ TikTok อยู่ไส
กัปตันไม่ใช่กัปตันที่วูบใช่ไหม
กับตันวูฟ จริง
ว่ารู้แล้วอดีตเขาสิผ่านมาแบบไหนอนาคต
พี่แบงค์
เดี๋ยวว่า
อุ้ยยังศูนย์นี่วันนี้ พี่แบงค์หนึ่ง
ชื่ออะไรวะลืมขอไอจีมันอยู่
ไอ้ไม่ได้อยู่กับเขาเลยเนี่ยมา
นั่งทำอะไรคนน่ารักนั่งเล่นค่ะ
ตัวเองนะ
บังคับยัด
เขายุ่งก็ ยุ่งกับเขาใช่ไหม
ไม่ จะบังคับยัดเยียดให้พี่เหรอเงินไหลพี่ไม่ได้ยุ่งกับเขาแหม
ถ้าพี่จีบเขานะฉันจะงอนที่สุดในโลกแล้วฉันจะไม่
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ
ฉันสีดาเธอผม
หนูมีสิทธิ์อะไรมาก่อนนะพี่
พี่แบงค์หนึ่ง
กูบ่เขาดอก
คนเบิ่งกูสิเสีย
กูเบิ่งซื่อ
จะไปไหนนี่
เราไปร้านเราอยู่สามเผ่าไหมนะ
ร้านเปิดใหม่อะนะ
ที่เปิดใหม่ใช่ใช่
เป็นอะไรนะ
เออ
กูไปเกย์ให้ได้
ว่าสิสวนอันพิธีลิ้นไปอยู่
เธอร้อยเอาขอฉันไปทำไมฉันจะหลุดก่อน
ไก่
เอ้าลืม นี่ อะไร
ไม่มีอะไร
เขาชวนไปร้านเฟนอยู่นี่ไปไหม
ไปแล้ว
ตอนเนี้ยนะ
เด้อ
เขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงเรา
เล่นเวลานี้นี่แหละครับฮะ
ใช่ไหมเตง
คืออะไร
ตายเลยจะกินกี่ขวดเด็ก
เออเขาบอกว่าจะกินกี่ขวด
กี่พัน กี่แสน
สามเท้า
เบาได้กินเบียร์นะ
ไกลเกิน
เออไก่ผู้สามเผ่า
ไกลอีหลีดิ
สามเผ่าไก่อีหลี
ไกลจริง
ไกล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 
จะขนาดจากหอนองอยู่นอกเมืองอยู่ทางหนองคายนะยังไก่
เออไหนมึงบอกว่ามึงจะไปกินร้านพี่สอเนี่ยมึงจะไป
ก็ร้าน
ว่า
กินร้าน
ที่สองนั่นแหละ
แต่มื้อนี้มาวูบไง
สองนี่แหละ
เออ
ก็มื้อนี้มาวูบไง
ไอ้เหี้ย กูอุตส่าห์รออยู่52
ก็มื้อนี้มาวูบไง
บอกเอาลี่ว่ามันเห็นกูแจกแสงสมศูนย์
บอกให้ซื้อหยังมีแซด ลี ขอลีขอลีหนึ่งก้มได้แสงสมอ้อพี่อา
กินเหล้าไหมพี่ อู้แบบเหลือ10%พี่แบงค์แค่นี้แหละ
ไม่ได้แหละบ๊ายบายค่ะ
ทั้งเขาทั้งหมดสดใสมันอยากบอกน้ำเหลางอน เออตาสายกูพร้อม
ไม่ไปทำงานบอกวันนี้
หนูใช่หนูอยู่
อย่าว่า
เนี่ยขอจากตัวนะ
อยากหยัง
อู้แบตหมดว่ะ
อย่าว่าเขามากสุ
แบตเหลือ 10%พี่เดียไม่กินเหล้าหรอ
บ่เคยหัวมันสูง
พี่ก็เพิ่งกินมาเพิ่งมาตกวันนี้แหละ
เออแบตหมดเออไปไฟโอ้ย
ไง
อ่อยกับแบตเบิดอ่อยแบตเหลือ26%นึง
สายชาร์จเขายังห่าง
อู้สายซาบ่ได้ออกมาอ่อยมาเที่ยวอ่อยก็บ่ได้ว่าสิมาไล่นั่งไล่สิ
เออเศร้าไรแบตสิเบิด
สาวแขวงใดหนองคายจ้าอำเภอสังคมอยากหยังอยากหยังอ้าย
กูถือลูกปืนอยู่สามเอย
เปิดให้ดู
น้องใคร
เข้าไปสามเผาไปกินเบียร์ฟรี
อะไรเนี่ย
เปิดให้ดู
เหล้าฟรี
บ่อยากกินเบียร์กินเบียร์บ่เป็น
เรา บอกว่าสิเรียนแล้ว แต่มันไกลชิบหายเลย
ไกล
ไกลจริง
มาเคให้ดู
ไม่เผ็ดวันนี้กัน
มาร์คทำไมใส่เสื้อแบบนี้ยังกว่า
มันเป็นของเป็น
เออเป็นตัวของตัวเอง
ตัวของตัวเองว่าผิดตรงไหน
เป็นตัวของตัวเอง
มาร์คผิดตรงไหน
เออว่าผิดตรงไหน
เออ พี่เห็นไหมใน TikTok
ทำไม
อ๋อมาร์คเป็นตัวของตัวเอง
มาร์คเป็นตัวของตัวเองมาร์คผิดตรงไหน
เออว่าผิดตรงไหนเห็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 นอะไรเห็นเห็นเห็นแต่ก็เป็น
เออ
เกินอ่ะเป็นคนอื่นบ้างก็ได้
ผู้ใดเนี่ย
ซื้อมาตอนแรกใส่ไป
พี่ตั้ง
ร้านเหล้า มีแต่คนว่ากูเป็นเกย์
อุ้ยเบิ่งเฮ็ดเล็บเพชรอีหยังนั่งอยู่เฮ็ดเซเว
เออผู้สาวมาส้นกูจนหัวหมุนแม่มันนี่
อยู่คนเฮาเออ
อย่าเป็นอย่างนั้น
เอาบอกให้กูเป็นเกย์มือหนึ่งเนาะ
โอเคเพื่อน เพื่อนไปยืนสูบตรงนั้นได้ไหม เราสองคนไม่ชอบ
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 เราสองคนแมนว่าอันนี้อีหลี
เขาอย่างนี้ป่ะเขา
<laughs> ไปหมดเลยไปหมดเลย
โอ้มากเนาะ
เออ
นี่
กินเหล้าโค้กไม่ได้เลยนะประเด็น
ไหนแฟนคลับอุ้ยขอบคุณค่ะ กินเหล้าโคกบ่ได้ว่าซั่น
พี่ฟ้ารู้ไหม
ว่า
หอหนูนี่นี่
แม่นบอก
ใช่
เขา
อยู่นี่แหละ
ขออะไรนะขอพี่ส้ม
ไอ้สดได้ถูกตอนเออไม่รู้เหมือนกันเขาเรียก
หอพี่ส้ม
เจ้าของหอพี่ส้มเหรอ
ซื้อหอนะ
หนูอยู่นี่2 ปีแล้วนี่
จะทำงานอยู่มา
ใช่ ไกลป่ะพี่วะ
ไกลไกล
แล้วน้องแห้งใหญ่หอเดือนหน้าแห้งไปสนามบินพุ่นนะ
<laughs> แต่ละคน
โอ้ยมันบ่ไกลมันก็ไล่เลี่ยกับหอเก่าน้องเด้
อ้อยใส่เหล้าไหมในน้ำท่อม
โอ้โห ผู้ใดพากินอันนี้ใส่เราอุ้ยเฟนเขาซื้อกูเป็นคนบ่ดีอีกละ
เออใส่น้ำกท
เออกทสวัสดีนะคะ
กรุงเทพ
เออกรุงเทพเพราะแบบคนกรุงเทพเป็นส่วนมากแล้วอยู่กรุงเทพมาโดนในกรุงเทพเป็นปีหนึ่งพุ่นนะ
ใส่น้ำกรุงเทพ
แล้ว
เอ้าไปฝึกงานอยู่ปทุมเป็นปีพุ่นนะ แม่นน้องไปเฮ็ดงานโรงงานมาเป็นปีพุ่นนะ แล้วก็มาเรียนต่อจนจบแล้วก็มาเฮ็ดงานอยู่เนี่ย
อ้อย
จบเนี่ย
เธอไม่เอาโทรศัพท์ตั้งใช่ไหมฉันไปเอาน้ำแข็ง
<laughs> แตกอีกข้างหลังแตกอีก
อ้อยเชื่อไหม
แต่หมดแล
เชื่อไหม้
ว
เออ
เฟรมใจเย็นๆอย่าเพิ่งเมา
เออ หนูนอนอยู่ห้องใช่ไหมหนูจับโทรศัพท์มาอย่างเงี้ยแหละทิ่มลง
เออ
ฟาดลงเตียง
เตียง
อย่าว่า
ประสาทมาก
เบอร์นอนหลาย
นอนลงหมอง
ไข่ย้อนเจ้าของบ่นอน
ได้เขาน้ำเกลือพุ่นเนาะ
คนอีหยังเฮ็ดงานมานอนบ่ายเอาน้องยังกลับห้องไปนอนมันนอนบ่าย
เดี๋ยวเป็นเหมือนพี่ครีม เดี๋ยวเป็นเหมือนพี่ครีม
จนเจ้าของบ่ไหวจนเจ้าของได้เข้าโรงพยาบาล